สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสม ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิป กับพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อน เนื้อดินสอเหลืองเขาเรียกว่าอย่างนั้น หลังจากที่ผม ทำคลิปไปเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้ว ลงไปหนึ่งองค์เป็นพิมพ์นี่แหละครับแต่คนละเนื้อหากันเป็นองค์นี้นะนี่ วันนี้เป็นองค์นี้ เพิ่งได้มาใหม่ วันนี้เอง ตอน 9 โมงเนี่ยผมชอบได้พระตอน 9 โมงเลยเพราะผมว่าง 9 โมงครับผม เคยได้ยินไหมว่า เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเรื่องนี้ ที่ว่า ถ้ามีพระสมเด็จแท้ๆสักองค์หนึ่งองค์แล้วเนี่ย เดี๋ยวพระจะตามกันมานะ เชื่อไหม ผมก็ชักคิดแล้วสิ เคยได้ยินเขาพูดกันนะ เพราะว่านี่ก็ได้มาอาทิตย์ที่แล้ว พุทธซ้อนเหมือนกัน วันนี้มาเจอพุทธซ้อนอีก คนละที่กันนะ ผมบอกตรงๆเนี่ยผมก็แสวงหาตามแผงข้างทางนี่แหละ เจอตรงไหนที่เขาขายผมก็ส่องหมดแหละ เจอที่ถูกใจก็จัดอะ พระบงพระบ้านนี่ไม่มีนะครับผมที่เขาว่า พระบงพระบ้านพระอะไรผมไม่ต้องเมคครับผมคลิปผมอะ ไม่ต้องเมคพระบ้านพระ นู่นพระนี่พระแผงข้างทางตรงๆเลย เอ้า ก็ว่ากันตรงๆครับผม ใครจะว่าพระเก๊พระปลอมผมก็ไม่ว่านะครับผม เรียกว่าพิมพ์มาคุยกันได้แต่รับแก๊ปรับฟังทุกๆคนครับผม รับฟังการ ติชมทุกๆท่าน แต่อยากให้ดูที่เนื้อหาครับผมดูเนื้อหา ของพระความเก่าพระ นี่ เรียนพระสมเด็จนี่ผมไม่ปิดกั้นนะ พิมพ์ทรง อะไรๆต้องดูตำหนิยังไงผมดูที่ความเก่านะ ผมเล่นของเก่ามาก่อนผมก็ดูที่ความเก่าดูที่มวลสาร ดูที่เนื้อหาความเก่าครับผม ถ้าเก่าดีเนี่ยผมไม่ปิดกั้นแล้วเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์ แปลกๆที่ไม่เคยเห็นผมก็จัดนะถ้าเนื้อดีผมชอบเนี่ย มวลสารดีเข้า ก็จัดละ ราคาโอเคได้ก็โอเคซื้อได้ จัดไว้ก่อน ผมก็ได้มาหลายองค์นะครับพิมพ์แปลกๆนี่ ให้ดูนี่ เดี๋ยวแกะให้ดู เนื้อหาดีนี่ผมก็ซื้อนะ บอกไว้ก่อนเลย ผมไม่ยึดติดเรื่องพิมพ์เลยนะตำหนิอะไรเนี่ย ผมก็ได้นอกพิมพ์มาเยอะนะเพราะว่าผม ดูความเก่าไง พวกพระนอกพิมพ์อ่ะ พิมพ์ไม่แพงครับผมแต่ก็เล่นเป็นหมื่นนะ ได้มาหลายองค์นะ นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิดูพิมพ์ดีไหมล่ะลึกดีไหม นี่ผมสันนิษฐานว่าเป็นพิมพ์ไม้เลยนะ เป็นแม่พิมพ์ไม้อ่ะเพราะว่าดูที่พื้นนี่เป็นยึกยักยักนี่เดี๋ยวผม ส่องให้ดูนิดนึง เดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนนะองค์นี้แล้วเดี๋ยวผมค่อยนำชม นี่ที่หน้าดูที่พื้นนะที่พื้นไหม ผมสันนิษฐานมันเป็นแม่พิมพ์ไม้นะ มีความเก่าดีอ่ะ นี่ถ้าเนื้อนี่เป็นวัดที่เป็นสมเด็จเนี่ยโอเคเลยเนี่ยองค์เนี้ย เนื้อนิยมเลย มีครุฑด้วยน่าจะเป็นครุฑนะผมสันนิษฐานนะ น่าเป็นแม่พิมพ์ไม้ดูที่พื้นดิ นะไม่เรียบอ่ะ เป็นเม็ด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  อะไรสักอย่าง ยังไม่รู้เรื่องเลยนะเดี๋ยวหาข้อมูลก่อน เป็นเก่าดีผมก็เลยจัดมา ราคาก็ย่อมเยาด้วยพระอย่างนี้ไม่มีคนซื้อหรอก มีผมนี่แหละ ซื้อแค่ชอบอ่ะเล่นแค่ชอบว่างั้น นี่ก็ได้มาเยอะเลยนี่ ทีมมันเนี่ย นี่ก็ไม่มีคนซื้อนะ ไม่มีคนเล่นหรอกเนี่ย ผมมีหลายองค์แล้ว ถามพ่อค้าบอกที่ไหนพี่พ่อค้ายังไม่รู้เลย แต่ผมสะสมอยู่ไง มีหลายแบบ เป็นสีแบบนี้แหละเนี่ย ดูดิ นี่ คล้ายๆเนื้อดินเลยแต่ไม่ใช่หรอกเนื้อเป็นจะ ฟิล์มก็แปลกๆด้วย นี่ มีสัญลักษณ์ด้วยนี่น่าจะเป็นร6นะเนี่ยคล้ายๆร6เลย เดี๋ยวผมค้นคว้าก่อน แล้วค่อยนำชมมีสวยด้วยนะ เจดีนะเนี่ย โอเคครับ วันนี้องค์นี้ก่อน องค์นี้กันก่อนนี่ พระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อน แกะพิมพ์ล้อพิมพ์มาจาก คือเขาพระสมเด็จเนี่ยเขาไม่ได้แกะขึ้นมาโดยลอยๆนะไม่ได้นึกเอาแล้วก็แกะรูปพระเลยนะ มีที่มาที่ไปครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็เหมือนกัน แกะล้อพิมพ์มาจากพระประธานในโบสถ์ วัดบวรนิเวศวิหาร พระที่ในหลวงทรงผนวดนะครับผมไปบวชอะ ร.9ของเราอะ วัดนี้ก็เป็น พระวัด ประจำในรัชกาลที่2หรือที่3นะถ้าผมจำไม่ผิดที่2หรือที่2หรือที่3ที่9หรืออย่างเงี้ย แต่รัชกาลที่3เนี่ยเป็น ผู้บูรณะ วัดนี้ขึ้นมาวัดบวรเนี่ย จากตามประวัตินะ พระองค์เล็กข้างหน้าเนี่ย องค์เล็กข้างหน้าเนี่ย ชื่อมีชื่ออยู่ พระพุทธชินสีนะ พระพุทธชินสีนำมาจากจังหวัดอะไรนะพิษณุโลก ส่วนด้านหลังเนี่ยองค์ใหญ่ด้านหลังเนี่ย หลวงพ่อใหญ่ พระสุวรรณเขต นำมาจาก เพชรบุรี เป็นพระประธานในโบสถ์นะแล้วก็มาตั้งทับซ้อนกันอย่างเงี้ย แล้วก็ช่างก็นำมาแกะ ล้อพิมพ์มาไงทำเป็นพระสมเด็จ องค์อื่นก็มีเป็นพระ องค์ที่เป็นพระแก้วมรกตก็มีเป็น พระที่มีหูข้างเดียวก็มี เป็นอันนั้นพระแก้วขาว มีหลายวัดอยู่นะต้องศึกษาดีๆนะไม่ใช่แบบมีเฉพาะที่เซียนเขาเล่นกันนะ ให้ดูเนื้อหาพิมพ์ทรงกันก่อนครับผม ดูความเก่าเดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดู เข้ากล้องส่องความเก่า ปิดแฟลชนิดนึง เพิ่งเปลี่ยนฐานเนี่ย สว่างหน่อย สว่างหน่อยครับ ไม่งั้นไม่สว่างเลย นี่ เนื้อดินสอเหลืองเขาว่าเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ผมก็เรียกตามเขาแหละ ดูเนี่ยหลุดล่อนพื้นเนี่ยหลุดล่อนไปแล้ว ไอ้เหลืองๆคราบน้ำตาลเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเป็นเรียกนะ ไอ้อะไร อะไรนะ รักน้ำเกลี้ยงอ่ะ ไม่ใช่รักดำอ่ะออกสีน้ำตาลเห็นไหม ถ้ารักดำเนี่ยก็จะเป็นดำหนาๆเลย อันนี้ผสมแบบ เหมือนเคลือบอ่ะ ก็เลยแบบซึม เข้าผิว แต่เขาเคลือบทั้งองค์แหละแต่จุดนี้เป็นจุดที่แบบซึมเข้าผิวไง ถ้าเป็นรักข้นเนี่ยจะดำๆใช่ไหมล่ะจะติดเป็นผิวๆอันนี้เป็นรักน้ำเกลี้ยงก็จะซึม เหมือนเคลือบ เหมือนแชลกเคลือบเอาไว้อะแต่แบบ ใสไงมันใสก็เลยซึม เข้าสู่ชั้นผิวเนี่ยทะลุขึ้นมานะ ตรงนั้นก็ลอกล่อนหมดละ ที่ยังเหลืออยู่ ที่เป็นสีดำคือแบบข้นที่ติดผิวๆอันนี้หลุดล่อนหมดแล้วไหม ให้ดูธรรมชาตินะให้ดูธรรมชาติ ดูการหลุดล่อน ตรงเนี้ยมีเม็ด เขาเรียกเม็ดอะไรนะ ใสๆคล้ายๆโกเมนอะ ปลายฐานนะมองไม่เห็นแต่ตรงดำๆนี่แหละ แต่กล้องผมไม่สามารถนำชมให้เห็นได้นะ นี่ดิ ดูธรรมชาติ นี่เม็ดสีเขียวได้ไหมนะนี่ กลางช่องกลางจอ เม็ดสีขาวสีเขียวเนี่ย นะครบครันด้วย มวลสาร ที่ควรจะมี เป็นพระสายวังนะ ด้านหลังให้ดู ดูอย่างนี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยเข้ากล้อง ปุ๊บ นะพอแฟลชมานี่ นี่ เม็ดสำคัญที่พึงจะมี นี่ เป็นขาวใสเงา ผมสังเกตมีนะ สมเด็จต้องมีนะเนี่ย จะมีขาวขุ่นกับขาวเงาเงาเป็นเม็ดพระธาตุนะ เป็นเขาเรียกเพชรพระธาตุหินน้ำใสนั่นแหละคงเรียกแค่เป็นมงคลหน่อยไงเรียกเป็นเพชรพระธาตุ แล้วก็มีแบบใส ขาวใสด้วยเนี่ย ขาวใสไหม แต่เม็ดเนี่ย เรียกอะไรไม่รู้นะ เป็นแบบเม็ดมันขาวมันอะขาวขุ่นอย่างนี้แหละแต่มันนะ เนียนๆเรียบๆมันๆนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ที่คอ สักครู่ครับผม ให้ดูองค์นี้ก่อนดีกว่านี่ที่ต้องมีนะเหมือนกันที่มีเหมือนกัน อันนี้อยู่ใน เหมาะเนี่ยเห็นไหม อยู่ในกรอบเลยนะเลยไม่ค่อยชัดเนี่ย เม็ดเดียวกันขาวใสเห็นไหม มันจะเงาเงาอ่ะ นี่สมเด็จโตนะเห็นไหมเนี่ยต้องมี นี่อันนี้สมเด็จโตนะเนี่ย ไม่ใช่หลวงปู่นาคนะนี่ ที่ต้องมีนะที่ต้องมีนี่อันเดียวอันนี้อยู่ด้านหลัง นี่ชัดเลยนะ จะเม็ดแบบเหมือนกรวดอะแต่เงาเงาขุ่นๆนะขุ่นอย่างนี้เลย นี่ต้องมีนะต้องมี สัญลักษณ์ ว่างั้นจะมีเห็นไหม โอเค พึ่ง เดี๋ยวผมเข้ากล้องให้ดู ปิดแฟลชหน่อย ครบครันที่มวลสารเยอะครับ มวลสารเดียวกับองค์ที่แล้วเลยนี่ดูดิ นี่ชัดกว่าเห็นไหมโอ้นี่ มวลสารเยอะ เยอะดี ผิวเปิดไงก็เลยเห็นมวลสารเยอะ มีแบบ ดูธรรมชาติความเก่า นี่ถ้าเล่นแบบสายพาณิชย์นี่ วางเลยนะไม่ต้องดู ไม่มีราคานะสำหรับสายพาณิชย์อ่ะ แต่นักสะสมแล้วก็แลกเปลี่ยนซื้อหากันได้นะไม่แพงด้วยเจอก็ ใช้พุทธคุณก็ เก็บสะสมได้ มีบันทึกในประวัตินะครับผม แท้แน่นอน อันนี้ผิวที่แตกร่อนออกไปข้างในก็เป็นสีเหลืองอ่อนเห็นไหม ข้างนอกก็เป็นสีเหลืองเข้มผมว่าน่าจะเคลือบอะไรนะถึงได้เข้ม รักน้ำเกลี้ยงนี่แหละเห็นไหมเนี่ย อันนี้ที่พอติดผิวอยู่จะเห็นชัดหน่อยแล้วน้ำเกลี้ยงดูมวลสารดิ เขาคันนะ เห็นไหม รักน้ำเกลี้ยงเห็นไหมล่ะ เนี่ย เหมือนข้างหน้านี่แหละ แต่ข้างหน้าจะเคลือบสองอย่าง เคลือบหนาพอเคลือบเยอะมันก็หนานี่เคลือบบางไงมันก็แบบชั้นเดียวจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ พอเคลือบหนาเข้ามันก็จะเป็นแบบเนี่ย พอนี่ส่วนบางก็จะซึมเข้าไปในผิวเห็นไหมเนี่ย พอเคลือบหนาก็จะติด ผมเคลือบหลายชั้นแหละ เดี๋ยวผมปิดแฟลชหน่อย ส่องให้ดู ทั่วช้าๆดูองค์เล็กข้างหน้า นี่นะ มวลสารไหมดูความเก่าความขลัง จับขึ้นมานี่ปึ๊บน้ำหนักได้เว้ย พอน้ำหนักได้ปั๊บก็ ส่อง มวลสารเยอะเว้ย มวลสารก็เหมือนองค์ที่ก่อนหน้าที่ได้มาเลย ไปทิศทางเดียวกันเลย มวลสารไปในทิศทางเดียวกันเลย หินน้ำใสเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคนละเนื้อ นี่นะ สีเขียวเนี่ย สัญลักษณ์เหมือนกันถ้ามีก็ดีอ่ะ คือทันท่านว่างั้น คือสันนิษฐานนะแต่ดีใจอ่ะ นี่ส่วนองค์นี้ ให้ดูองค์เดิมไงเนี่ย ปับ นะดูความเก่าไปในทิศทางเดียวกันดูข้างหลังดูหลัง มวลสารนี่โอ้โหใช้ได้เหมือนกัน นะนี่มวลสารมันเหมือนกันเลย คล้ายกัน นะเยอะเหมือนกัน นะผิวร่อนหมดแล้วอันนี้น่าจะแช่น้ำนะ ผมสันนิษฐานนะอันนี้ก็เคลือบนะ เห็นไหมนี่ก็เคลือบเหมือนกัน แต่ว่าแบบหลุดร่อนจะหมดแล้วเนี่ยซึมเข้าไปในผิวเนี่ย น่าจะเป็นลักอยู่ละ น้ำใสน้ำเกลี้ยงอะไรพวกนี้ เนี่ยเคลือบเหมือนกันนะ เนี่ยแต่คนละลักษณะ อันนี้ จะแบบเหมือนโดนแช่น้ำอ่ะหลุดเหมือนกันล่อนกัน อันนี้แช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่คนละเนื้อ องค์จะต้อๆหน่อยไหม แต่อันนี้จะสูงกว่า นิดนึงแต่จะต้อๆหน่อย ไม่เหมือนปกติอ่ะถ้าปกติก็ประมาณนี้นะ เนี่ย อันนี้แบบคนละวัดนะวัดระฆังแต่เนี่ยมีรูประฆังแต่นี่ผมไม่รู้ว่ายุคไหนนะนี่ยุค แต่ว่าไม่ทันนะไม่ทันเอามาเทียบให้ดู อันนี้จะออกยาวๆสมส่วนดีนะ อันนี้จะต้อๆหน่อยจะต้อๆยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซื้อเพราะชอบเฉยๆแหละ เก่าก็ซื้อ เห็นไหม มีแบบ ทำโบราณมันมีเส้นขอบกระจกเนี่ย เวลาท่านพิจารณานี่คือเส้นขอบกระจก เส้นแบบไม่พิมพ์นะเส้นขอบกระจกก็วัด คนละวัดสิวัดวัดอะไรนะวัดเกตเห็นไหมมีเส้นครั้งนี้ไม่ชัดเขาก็ตัดชิด ถ้าบางทีตัดชิดนี่หายไปเลยนะบางทีตัดติดซุ้มแล้วเนี่ยปุ๊บ เส้นหายไปเลย ไอ้ยังเหลืออยู่นิดนึงต้องสังเกตดีๆนะ นะเส้นขอบกระจกเส้นแบ่งไว้พิมพ์ อันนี้ก็ไม่ชัดมั้ยแต่เห็นอยู่นะ ตัดชิดเห็นไหมตัดชิด พอเห็นลายๆอยู่ มันสึกอะสึก นะ มันสึกไงก็เลยแบบเห็นยากเนี่ยมีนะนิดๆนี่ถ้าแบบเป็นพระใหม่เนี่ยคือแบบ แม่พิมพ์สำเร็จ อันนี้ผมซื้อมาเพราะชอบนะแต่ไม่ทัน ไม่เก่าเท่าไหร่หรอก ประมาณ1กว่าแหละ เดานะเดา เนี่ย จะไม่มีเส้นกลับกระจกเห็นไหม อันนี้จะมีเห็นไหมล่ะเดี๋ยวข้างจะชัดหน่อย นะมีไหม อันนี้คือพระทำมืออันนี้คือแม่พิมพ์สำเร็จจะไม่มีเส้น แต่พิมพ์เข้าไปปั๊บแล้วจะปุ๊บ พิมพ์เข้าไปปุ๊บ กดเรียบๆมีที่กดเรียบๆใช่ไหมปุ๊บ ออกมาเป็นแท่งอย่างนี้เลย เป็นแท่งสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยไม่ต้องตัดอ่ะอันนี้ต้องตัดไง บางทีจะหนาบางไม่เท่ากัน แล้วแต่เขาปั้นเยอะก็เนื้อหนาเขาก็ แต่พระที่พิมพ์มันลงไปนิดเดียวเห็นไหม เนี่ยพิมพ์เส้นขอบป่ะพระลงไปนิดเดียว ไอ้ตรงที่เข้าไปเนี่ยมันจะเรียบ เนี่ย ตรงนี้จะเรียบ ตรงที่เข้าไปในพิมพ์อ่ะ ตรงองค์พระเนี่ยจะเรียบสวยแต่ตรงนี้จะยุกยุย เป็นส่วนที่โดนตัดอันนี้เก่าแล้วงานมันก็เลยแบบดูยุกยุยไม่ออก เนี่ยนะ เนี่ยจะยุกยุย มีเปรียบเทียบไหม เนี่ยอันนี้บางเชียนี่ครับเปรียบเทียบได้อยู่ เห็นไหมไอ้ของเนี่ยจะยุกยุยเห็นไหม แต่โปนเนี่ยจะสวยเลย เพราะว่า พิมพ์มันนิดเดียวเองแล้วก็มีเส้นเห็นไหม มันอาจจะโดนตัดจะยุกยุยยุกยุยเวลาดูง่ายๆอันนี้คือทำมือ แต่เก๊ก็มีนะเก๊ที่เขามาตัด มือ แต่ก็เก่าไม่ได้อย่างนี้หรอก ดูที่ความเก่า เป็นหลักเลย อันนี้จะหนึ่งกว่าประมาณเนี่ยดู ผมเดานะหนึ่งกว่า ดูจากความเก่านะหนึ่งกว่า เนี่ยเพราะว่าเป็นบล็อกสมัยใหม่ สวยแล้วแหละ ไม่รู้อะไรผมซื้อมางั้นแหละ มีตอกคุดละครังด้วย แต่ไม่เก๊หรอกแต่เป็นไม่เก่า ไม่แพงจับมาได้ ยังไม่ถูกนะ สำหรับผมอะแต่ก็ไม่แพงอะ โอเคครับผม ได้เข้าอีกหนึ่งองค์ ว่างั้น นี่ก็ โชว์หน่อยหรือว่าทิม ผมได้มาหลายองค์ละ สะสมให้ครบทุกแบบทุกพิมพ์ ทุกสีมีหลายสีนะสีเหลือง สีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยแต่เป็นลักษณะนี้ เป็นรูป ยาวๆก็มี เป็นแบบเป็นรูปหัวใจก็มี คือแบบอิสระเลยแต่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ซื้อได้ ถ้าราคาไม่แพงสะสมได้เป็นลักษณะหรือทิม16คนไม่รู้เยอะส่วนใหญ่มีคนไม่รู้หรอก คนรู้เก็บ ผมเจอตามแผงข้างทางเยอะแยะบางทีแถมขอก็แถมเขาก็ให้เลยเขาก็ไม่รู้ ผมทิมปลุกเสกปี16โอเคครับผมคลิปนี้กี่นาทีละโอ้โหคุยไปคุยมา20ละ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่าน ที่รับชมช่วยกดติดตามด้วยครับผม ผมก็โครงการทำคลิป5ปีครับผมตอนนี้ก็ตอกแตกตอกแตกผิดผิดถูกถูก เรียนรู้กันไปครับผมคือเติบโตไปด้วยกันครับผม ผมก็ไม่มีครูบาอาจารย์นะผมทุกๆท่านเป็นครูบาอาจารย์ให้ผมได้หมด สามารถเข้ามาทักเข้ามาว่าติเต็มได้สอนได้ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ